ฝึกวันที่ค่ะ I dag er det søndag femte desember. วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ห้าเดือนธันวาคม วันนี้วันพ่อนะคะ Søndag วันที่ห้า I morgen er det mandag. พรุ่งนี้ คือวัน จันทร์ I overmorgen er det tirsdag. วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันอังคาร I går var det lørdag. เมื่อวานนี้ วันเสาร์ I forgårs var det fredag. วันก่อนเนี้ยเป็นวันศุกร์ คล่องขึ้นแล้วหลายๆคนนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ฝึกฝนมาจนถึงเดือนสุดท้ายแล้ว อย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันค่ะ